รีวิว อะไรนะ dry sweet potato มันหวานว่ะ จะหวานไหม ลองดูค่ะ มันฝรั่ง เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ มันฝรั่ง sweet potato dry ว่ะ ดูนะ อันนี้ซื้อจาก นี่ซื้อจากเซเว่นนะ อุ้ยงวยงวยงวยเฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย โอ้โห อือหือ นี่เป็นแบบนี้ อือหือ อื้อหือ <laughs> ถามหวานไหม ไม่หวานมากอะ แต่หนึบ แต่ถามว่าหวานไหม ไม่หวาน ไม่หวาน ไม่หวานเลย